สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผมนะจ้า JN Gamer RES นะ วันนี้ก็จะพามาหาของฟรีนะครับสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนี้นะ ก็สวัสดีตอนเย็นกันด้วยนะครับทุกคน อ่า วันนี้นะครับก็จะเป็นของฟรีเท่ๆเลยนะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะ ให้ทุกคนครับ กดตรงนี้ได้เลยนะร้าน ยู จี ซี เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนี้นะ นี่ครับก็จะเป็นขวานเวลานี้นะ เท่เท่อันนี้ก็เป็นหน้ากากทองนะ จะอยู่ตรงใบหน้าของเรานะ จะเป็นขวานเวลานะครับ เราจะใช้หนึ่งแสนแต้มด้วยกันนะครับ ส่วนหน้ากากทองก็ใช้หนึ่งแสนแต้มด้วยกันนะครับ การที่จะได้ การที่จะได้เงินหรือว่าเหรียญนะครับ แล้วก็การที่จะได้แต้มเวลานะครับ เอ้ยหรือว่าแต้มเหรียญนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เอ่อ AFK ไปใน map นี้เลยนะ บอกเลย map นี้ คนเล่นโคตรน้อยหนึ่งคนเลยนะครับ เนี่ยมีสองคนนะครับ อันนี้ผมกับเพื่อนนะ นี่เซิร์ฟปกตินะ แบบแบบมีสองคนในแบบใน map อะนั่นแหละครับ นี่ครับ การที่จะได้เหรียญนะครับ ให้ทุกคนนะครับ อันนี้นะครับ ให้เอ่อ AFK ใน map นะครับ ยืน AFK ใน map นะครับหนึ่งจะได้หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ ก็มันจะมีกิจกรรมปัจจุบันอยู่นะครับ ถ้ามันขึ้นว่าอย่าขยับนะครับ ให้ทุกคนนะครับ AFK อยู่นิ่งๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็การที่จะได้เหรียญอีกอันหนึ่งก็คือ ทุกคนกดมาตรงนี้ได้เลยนะ ตรงหมุนนะเออมันจะได้หมุนทุกๆ เอ่อเดี๋ยวผมขอหมุนให้ดูก่อนนะ มันจะมีเหรียญให้อยู่นะ อ่า มันก็จะเน้นเกลือหน่อยนะครับ มันก็จะได้ทุกๆสิบห้านาทีหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็อันนี้ก็อย่าฆ่ากันนะครับ ถ้าทุกคนมีดาบก็อย่าฆ่ากันนะครับ ให้ยืนอยู่นิ่งเฉยๆเลยนะครับ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงก็ AFK ไปนะครับ ของฟรีชิ้นนี้ก็มาตั้งแต่ปีที่แล้วก็ ของฟรีก็ยังไม่หมดเลยนะครับ มันทำยากหรือว่ายังไงยังไม่รู้นะครับ เอ่อรวมๆแล้วนะครับ ถ้าเอาหนึ่งแสนแต้มแบบตรงๆเลยนะครับ ถ้ารวมนะครับห้าชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมงกว่าจะเสร็จ แต่ทำวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ ไม่ก็วันละหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย